สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่าน วันนี้เราจะมาทำฟาร์มหุ้นน้องใหม่อีกหนึ่งตัวที่จะ IPO ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ คือหุ้น SCL บริษัท SCL มอเตอร์ พาร์ท จำกัดมหาชนนะครับ IPO เจ็ดสิบ ล้านหุ้นนะครับ ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นทั้งหมด ราคา IPO อยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบสี่ สตางค์ และราคาพาร์ที่ ห้าสิบ สตางค์นะครับ พี อี Ratio อยู่ที่ สิบสามจุดสี่ห้า นะครับ โดยคำนวณจากผลการดำเนินงานใน สี่ ไตรมาสล่าสุด หรือ หนึ่ง ปีย้อนหลังนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับที่ พี อี ระดับไม่ถึง สิบแปด ก็คือปกติ พี อี ถ้าไม่ถึง สิบแปด นี่ถือว่าเป็นค่าที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เป็นค่าที่น่าสนใจเลยทีเดียว จองซื้อวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาปีหกหกนะครับ เข้าเทรด หนึ่ง พฤศจิกายนในหมวดธุรกิจสินค้าอุตสาหกรรมนะครับ SCL ก็เป็นธุรกิจใน sector อุตสาหกรรมที่น่าสนใจก็คือจัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบบครบวงจรนะครับ เช่น Isuzu Mitsubishi Toyota Honda Ford Nissan รวมถึงอะไหล่รถยนต์ทดแทนที่ได้มาตรฐานนะครับ และได้รับการยอมรับเช่น ไอซิน คายาบ้า เดนโซ จุดประสงค์ของการระดมทุน เงินที่ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปด ล้านบาทครับ จะนำไปใช้ชำระเงินกู้ยืม ห้าสิบ ล้านบาท และส่วนที่เหลือจะใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินงานนะครับ ผลการดำเนินงานย้อนหลังไปจนถึงปี หกสาม นะครับ ปี หกสาม มีรายได้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท กำไรสุทธิ ยี่สิบสองจุดศูนย์สาม ล้านบาท ปี หกสี่ รายได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ล้านบาท กำไร ยี่สิบเจ็ดจุดสามสอง ล้านบาท ปี หกห้า รายได้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท กำไร สามสิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง ล้านบาท ปี หกหก ครึ่งปีแรกมีรายได้ เจ็ดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท กำไรอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ล้านบาท ก็รายได้เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ แล้วก็กำไรก็เหมือนกัน เติบโตขึ้นทุกปีนะ ปี หกสามถึงหกห้า ก็เป็นหุ้นที่ พี อี ค่อนข้างต่ำนะครับ ก็น้อย น้อย หายากเหมือนกันนะครับ ที่หุ้นที่ ไอ พี IPO เข้ามาแล้ว พี อี ratio ไม่เกิน สิบแปด เท่านะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถนำข้อมูลไปศึกษาต่อได้ครับ ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ